ที่บ้านหลังเล็กๆปลายหมู่บ้านมีหญิงชราคนหนึ่งแม่บัวอาศัยอยู่กับลูกชายเพียงคนเดียวชื่อบุญมาแม่บัวเลี้ยงดูลูกชายคนนี้ด้วยความรักล้นใจสามีทิ้งเธอไปตั้งแต่บุญมายังแบบเบาะแม่บัวจะตื่นแต่เช้ามาขายของหน้าโรงเรียนลำบากแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นเพื่อให้ลูกชายคนนี้ได้เรียนสูงๆและได้เป็นคนดีแล้วในบ้านหลังเล็กๆนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งชีวิตผู้ภักดีจอมแจมแมวตัวอ้วนกลมหางงอนประหลาดจอมแจมอยู่กับแม่และบุญมาตั้งแต่ยังเป็นลูกแมวมันซื่อสัตย์เหมือนเป็นลูกอีกคนหนึ่งของแม่เวลาผ่านไปบุญมาเรียนจบได้งานใหญ่โตมีบ้านหลังงามแต่สิ่งที่เขาลืมคือหัวใจของแม่ตั้งแต่บุญมาเรียนจบได้งานทำที่ดีมีบ้านหลังโตบุญมาไม่เคยกลับมาเยี่ยมแม่บัวอีกเลยจนวันหนึ่งป่วยหนักแต่ไม่มีใครดูแลแม่บัวจึงเดินทางไปหาลูกชายจะพึ่งพาในตอนที่แก่ชราเคาะประตูเบาๆมาแม่ขออยู่ด้วยได้ไหมลูกบุญมาตอบกับแม่อย่างลังเลได้แม่แม่พักไปก่อนเดี๋ยวจะหาห้องให้อยู่นะเสียงภรรยาเย็นชาคุณคะแม่คุณจะอยู่ที่นี่จริงๆหรอบ้านเราไม่ใช่ที่พักคนแก่นะ
ชื่อ วัน จบ แม่บัว หวัง เสียง บุญ เสียง ก็ และนั่น
คือจุดเริ่มต้นของความเย็นชาบัวถูกแยกไปอยู่ห้องหลังบ้านขึ้นโต๊ะอาหารห้ามยุ่งกับหลานแม้แต่จะพูดเสียงแมวร้องเศร้าๆ
แม่ ห้าม ห้าม คุย เมียว
เมียวจอมแจมยังคงอยู่กับแม่เสมอนอนที่ปลายเท้านั่งข้างประตูคอยเลียมือแม่ตอนแม่ไอเบียดตัวให้แม่อุ่นวันหนึ่งเสียงภรรยาและบุญมาทะเลาะกันแม่เธออยู่บ้านเรามันอึดอัดนะลูกก็ต้องเลี้ยงก็ต้องทำถ้าจะเลี้ยงทั้งแม่ทั้งลูกงั้นฉันจะลาออกจากงานเลยเลี้ยงกันให้ครบไปเลยบุญมาและภรรยา
คอย เช้า ทะเลาะ งาน ทำ จะได้ บุญ บุญมาไม่รู้เลยว่า
แม่บัวที่กำลังแอบฟังอยู่น้ำตาไหลหัวใจแทบแตกสลายบุญมาคุยกับภรรยางั้นพรุ่งนี้ผมจะพาแม่ไปอยู่ที่วัดเขาดูแลคนชราภรรยาตอบก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องเดิมๆเช้าวัน
เสียง ที่ กับ เช้า